โอเควันนี้จะพามาชมร้าน อาหารฟู้ด คอร์ทนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ว่าจะอร่อยและน่ากินอย่างไรนะครับ ก็เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ โอเค ร้านแรกนะครับ น่ากินมาก น่าจะเป็นข้าวราดแกงนะครับ ที่นี่ น่ากินมาก ร้านแรกนะครับข้าวราดแกง น่าทานมาก โอเคร้านที่สอง ไม่รู้ร้านอะไร โอเคร้านที่สามก็จะประมาณนี้ ร้านที่สี่ คีบวัตถุดิบที่หน้าร้านเลยนะครับ ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ ยศ มานั่งที่ ร้านนี้อะไรเอ่ยไม่รู้นะครับชื่ออะไร โอเคร้านนี้น่ากินมาก ไก่ย่าง ย่างสดๆ ร้านนี้เป็นซีฟู้ดนะครับ น่ากินมาก โอ้ฟู้ด คอร์ทบ้านเราไม่มีนะครับแบบนี้ มีปูด้วย ร้านนี้น่าจะเป็นผัดไทย นะครับ ร้านต่อไปน่าจะเป็นเมนูตุ๋นนะครับ ไก่ตุ๋น ทะเลตุ๋นนะครับ รวบรวมของตุ๋น ร้านต่อไปเป็นบะหมี่นะครับ บะหมี่ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ 5-6 เหรียญ สำหรับที่นี่นะครับไม่แพงมาก เสียงพูดอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงข้างนอกดังมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหาร น่าจะเป็นอาหารเกาหลี หรือเปล่าน่าจะใช่ครับ เกาหลี อันนี้เป็นร้านเป็ดนะครับ ร้านเป็ดย่าง โอ้น่ากินมาก โอเค ราคาก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค อาหารให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรดี Sorry เจอกันอีกแล้ว โอเค ร้านนี้เป็นสเต็กนะครับ มีสเต็กด้วย เด็กๆชอบครับ ร้านน่ากินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาหาร เกาหลีหรออาหารญี่ปุ่นอ๋ออาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น ร้านนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ มีโคมไฟด้วย ร้านนี้น่าจะเป็นอาหาร ของภาคใต้ นี่ไก่ สไตล์ภาคใต้เลย อาหารภาคใต้บ้านเรา ร้านนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่น โอ้ถั่วสูงมาก ร้านนี้ก็ เป็นเป็ดย่างนะครับ ข้าวมันไก่ โอ้น่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูราคานะครับชัดๆ1 เหรียญ ค่าเงินตอนนี้อยู่ที่ 25.9 นะครับ ค่าเงินตอนนี้ โอเคจะหมดแล้ว โอเคนี่น่าจะเป็นอาหารเกาหลี โอเคหมดแล้ว หมดแล้ว นี่ไก่ทอด โอเคฟู้ด คอร์ทใน สิงคโปร์นะครับก็จะประมาณนี้คล้ายๆที่ไทยแต่ว่า อาหารน่าจะ โอเคกว่านะครับ อาหารน่ากินมาก ก็ ใครสนใจนะครับก็ มาชิมได้ที่ฟู้ด คอร์ทนะครับ ของประเทศสิงคโปร์ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ พาเดินชม ฟู้ด คอร์ทของสิงคโปร์เฉยๆนะครับ ก็อยากให้ ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นประมาณนี้ เพราะว่า มันไม่เหมือนบ้านเรานะครับเลยได้ถ่าย ไว้ให้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหน รอติดตามชมนะครับ ก็ คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ